คันนี้นะครับเซลกี้ต้องบอกว่าสุดๆอีกหนึ่งคันครับของเรานะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะขับเคลื่อน4ล้อใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
1,759,000 บาทค่ะ
ต้องบอกว่าลูกค้าซื้อสดด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
คิดดูนะครับราคารถ1.7 ล้าน พร้อมแต่งด้วยนะฮะคันนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยใช้เงินออกรถประมาณ2 ล้านเศษๆนะ
ค่ะ
ฮะ ลูกค้า FC จากที่ไหนครับ
แม่สอดค่ะ ตำบลผาแดงค่ะ พระธาตุผาแดง
จังหวัดตาก
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ ลูกค้าคันนี้ต้องบอกว่า มาจองรถที่โชว์รูมเลย
โทรมานัดหมายก่อน แล้วก็เข้ามาจองกับเราถึงโชว์รูมเลย
ครับจองไปเท่าไหร่ครับคันนี้เฉพาะเงินจอง
1 ล้านค่ะ
1 ล้านบาทนะ
ใช่แล้ว
ฮะแล้วก็ซื้อสด
ค่ะ
เบ็ดเสร็จ2 ล้านประมาณ2,800,000นะสำหรับคันนี้นะพร้อมแต่งทุกอย่างนะเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างผมบอกได้เลยว่าสุดๆเลยคันนี้หล่อลงตัว
ค่ะ
ครบนะ
ค่ะ
จบเลยนะ RS นะครับตัว RS นะขับเคลื่อน4ล้อนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเราก็เพิ่มความหล่อความดุให้กับรถด้วยฝากระโปรงมอนซ่า
ค่ะ
F1 ทรง M Fast นะ
ค่ะ
ฮะจดลงเล่มเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
นะ มาชมชุดพระเอกของคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อมากๆสำหรับแม็กยางนะครับ แม็กคันนี้ก็จะเป็นเวกนะครับ
ค่ะ
เวกขนาด20 นิ้วนะครับเป็นล้อ Flow Forming นะ
ใช่แล้ว
เป็นรุ่น VF 013 มีจุด2ด้วยนะ
013.2 ค่ะ
013.2 นะเผื่อใครสนใจนะอยากได้ชุดนี้นะ 013.2 ครับล้อ 9.5 นิ้วนะขนาด 20 นิ้ว
ค่ะ
9.5 นิ้วทั้ง 4 วงออฟเซ็ตของล้อคือบวก
ใช่แล้วค่ะ
22 นะฮะรัดด้วยยางนะครับยางเป็น Toyo ST3 265 50 20 นะ
โตโย ค่ะ
คันนี้หล่อมากนะฮะ ทีนี้นอกจากแม็กหล่อแล้วมีอะไรครับสุดๆมากๆเซลกี้
ชุดเบรกเลยค่ะเขียวมะนาว
ชุดเบรกนะ ชุดนี้เป็นรุ่นไหน
18Z
เป็น Brembo Cayenne รุ่น 18Z นะครับผมนะฮะลูกค้าเลือกอะไรบ้างมาดูก่อนเลือกดูเรื่องขนาดจานก่อนนะเซลกี้
ใช่แล้ว อ่ะจ้ะ
ขนาดจานเบรกหรือว่าดิสเบรกเนี่ย เราจัดมาสุดๆสูงสุดของล้อตัวนี้ที่จะใส่ได้ก็คือ 405 405 มิล
405 ใช่แล้ว
นะครับเป็นจาน Brembo High Carbon นะครับแล้วก็ตัวคาลิเปอร์เนี่ยลูกค้าเลือกเป็น
ค่ะ สีเขียว
เขียวมะนาว
ใช่แล้ว
นะเป็นแบบ6 pot นะครับ
ก็คือสังเกตได้ว่าเขียวนี้กับสัญลักษณ์ของ RS
ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
ครับผมนะก็เป็น
นี่เลย
คาลิเปอร์แบบ6 pot นะในคู่หน้านะครับผมแล้วก็
ค่ะ
hub กลางเนี่ย
เป็นสีทอง
ลูกค้าเลือกเป็นสีทองเลือกตัว hub เป็นตัว H Hobbin นะพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะฮะ และจานนะคะ
<laughs> จานก็เป็นลาย Type 3ครับผมนะฮะ
อ่ะฮะที่เราใส่ประจำเนาะ
ใช่ใช่ครับก็ผมว่า ลายเนี้ยสวยแล้ว
ใช
มันมี Type 3มีลายแบบเจาะรูนะครับ
่
มีหลายลายนะตัวจานนะแต่ผมว่าลายเนี้ยสวยนะไปกันต่อครับเซลกี้
ค่ะ ค่ะ
แม็กยางหน้าแล้วก็แม็กยางหลังก่อน แม็กยางหลังก็คือชุดเดียวกันแหละ
ใช
ถูกไหมแต่ว่าเราจะให้ดูตัวคาลิเปอร์
่
แล้วก็ตัวจานหลัง
อ่ะฮะ
ตัวจานหลังเนี่ยคือก็ใส่ได้สูงสุดแล้วเหมือนกัน
อ่ะฮะ
สำหรับล้อตัว20ตัวนี้นะก็จะเป็น370มิล
ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะขนาดจานนะแล้วก็ ตัว ปั๊มคาลิเปอร์หลังก็อยู่ที่4 pot
ใช่
นะฮะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แยกให้
ค่ะก็คือด้านหน้าขนาดจานอยู่ที่405
นะฮะ ครับ
มิล
ครับ
ด้านหลังจะอยู่ที่ 370 นะคะ
370 มิลนะฮะ คือเซตนี้ก็คือเต็มสุดของเขาได้แค่นี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
และทีนี้เรามาดูทรงกันบ้าง คันนี้แม็กยาง
อ่ะฮะ
เบรกคือสวยมากนะฮะ
ค่ะ ใช่หล่อลงตัวเลยค่ะ
ทรงเป็นไงครับทรงต้องบอกว่าสุดๆเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคันนี้เราจัดทรงด้วยโช้ค
นะ
Profender นะคะ
ใช่ครับโช้ค Profender ครบชุดนะต้องบอกว่าครบชุดเป็นชุด
ใช
Queen Series คู่หน้านะเซลกี้
่ ค่ะ
คู่หน้า Queen Series ปรับ16ระดับ
ใช่แล้ว
มาพร้อมด้วยปีกนกปรับองศา
ค่ะแล้วก็ลูกหมากกันโคลง
แล้วก็ ใช่ครับลูกหมากกันโคลงครบเซตเลยในเซตหน้านะแล้วก็เซตหลังก็จะเป็นตัว
ค่ะ พิกกี้แบ็ก
ใช่ครับมี sub tank แยก
ใช่แล้ว
นะฮะข้างหลังปรับอยู่ที่8ระดับนะ
ค่ะก็คือด้านหน้า16ด้านหลังปรับ8 นะคะ
เซลกี้พาชมหน่อย ครับผม พร้อมด้วยสปริงนะเป็น progressive สปริง สปริงโหลดหลัง2นิ้วนะ
ค่ะ
คันนี้จริงๆเหมือนจะเตี้ยมากนะแต่ว่าจริงๆอ่ะ2นิ้วปกติแต่ว่าข้างหลังเรามีของ
ใช
มี่ชุดเบรกมีชุดโช้คเดิมนะซึ่งชุดเบรกเดิมเนี่ยที่คืนให้นะหนักมาก
ใช่แล้ว
นะทำให้ท้ายเนี่ยดูเตี้ยหน่อยมาดูทรงแพนดูทรงนิดนึงเซลกี้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ค่ะ
ดูซิว่าทรงเนี่ยเราจัดอยู่ที่หน้านิ้วครึ่งนะถูกไหมครับ
ค่ะ
มาตรฐานคือนิ้วครึ่งเนี่ยประมาณ5นิ้วสอด นะข้างหน้านะ5นิ้วสอดเกือบจะแน่นๆหน่อยนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยอยู่ที่2นิ้วนะฮะเอาฐานรองสปริงออกนะอยู่ที่2นิ้วก็อยู่ที่ประมาณ5นิ้วสอด
ใช่แล้ว ค่ะ
จริงๆปกติหลังจะสูงกว่าหน้านิดนึงแต่ตรงนี้คือเหมือนหน้าหลังเท่ากันเพราะว่ามีของอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ
ใช่
ก็ต้องบอกเลยว่าทรงสวยมากนะฮะ
ค่ะ
มีสติกเกอร์ด้วยนะครับคันนี้เซลบุกี้
ใช่แล้ว
อยากให้เซลบุกี้เล่าเรื่องราวของสติกเกอร์ คันนี้ก่อนคำว่า
ได้เลย ซอ J2
ซอ J2 อ่ะ
ต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะพี่ผู้ชายชื่อพี่สอง ชื่อพี่ผู้หญิงชื่อ เจโจ
พี่โจเจโจ
พี่โจ คราวนี้นะคะเขามีลูกชายหนึ่งคนก็ตั้งชื่อน้องว่า J2
J2 ลูกชายชื่อ J2
คุกกี้คาดว่าคันนี้ น่าสติกเกอร์คำนี้ความหมายน่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกชายของพี่เขา
ลูกชายเขา คำว่าซอ J2 นะครับทั้งสองฝั่งนะสติกเกอร์ออกแบบสวยงามนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ใช่
นะ สวยมากไปดูจุดอื่นครับคันนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะ นี่ครับ ฝาถังน้ำมันนะฮะข้อฝาถังเป็นลาย F1 นะ
ค่ะ
ฮะ ไหนๆคาร์บอนก็มาแล้วเนี่ยข้างหลังก็ไม่พลาดครับ ก็เป็น งานหุ้มนะ
เรียกว่าจัดเต็มเลยค่ะ
ใช่ครับงานหุ้มลาย F1
อ่ะฮะ
นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ
นี่เลย
ตัวสัญลักษณ์ยังอยู่เหมือนเดิมนะเราไม่ได้เอาออกนะครับ นี่ RS Isuzu นะครับครบเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ก็ RS เต็มรูปแบบลืมบอกไปครับ เราจัดส่งที่ไหนครับเซลกี้
MSR ค่ะ
เมนโซล่าช่วงล่างซิ่งอีกแล้วครับร้านประจำเรานะ
ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วก็ยังมีสติกเกอร์อีกหลายอันแป๊บหนึ่ง
ใช่
ดูจุดต่อไปครับเซลกี้
นี่เลย
ต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปนี่เลยค่ะ
ต้องมาให้ครบนะ
ป
ข้อท่อนท้าย
ปลายท่อใช่ท่อท่อนท้าย
เป็นท่อนท้ายต่อจากหม้อพักนะ
ของ
ของพี่เหมิงสั่งเป็นไทเทเนียมแท้นะครับแบบนี้นะ
ค่ะ
เสียงเดิมนะให้ความสวยของปลายอย่างเดียวนะครับ หมดยังครับเซลกี้
ยังค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะ
ข้างในมีของเล่นอีก
เดี๋ยวเราจะบอกราคาหน่อยของแต่งด้วยสำหรับคลิปนี้นะว่ามีอะไรราคาประมาณเท่าไหร่คร่าวๆให้ลูกค้าพอจะรู้หน่อยนะภายในเซลกี้พาชมหน่อย
ใช่ ค่ะ ได้ ค่ะ ภายใน นี่เลยค่ะวัดบูธนะคะเป็นวัดบูธแท้นะคะขนาด60ปอนด์นะคะหน้าดำเข็มส้มพร้อมด้วยชุดขานะคะแล้วก็สายถักตัวอะแดปเตอร์นะคะของพี่เม้งซังนะคะ ก็คือจบหล่อๆเลยอ่ะ
ออกมาสวยอยู่แล้วครับ ชุดขาของพี่เม้งสวยมากแล้วก็มี
คันเร่งไฟฟ้านะคะของ ECU
ครับ จริงๆตัวนี้เครื่อง 3,000 อยู่แล้วนะเติมคันเร่งไฟฟ้าไปก็
แรงอยู่แล้วนะ
ช่วยได้เยอะเลยครับคันเร่งไฟฟ้าตอบสนองเร็วขึ้นแล้วก็มีชุดพรมนะเซลกี้
ใช่ พรมเข้ารูปนะคะ
พรมเข้ารูปทั้งคันนะ
จะเป็นพรมเข้ารูป 5D นะคะ
เราจะไม่ได้พูดถึง option อย่างอื่นนะเซลกี้นะ
ใช่
เราจะพูดถึงเฉพาะในส่วนที่เราเพิ่มเติม
แต่งและดูแลให้
ครับผม
อันนี้สีของพรมนะคะที่สองคนเลือกมาเป็นดำด้ายแดงนะคะ
นะมีสติกเกอร์ของพี่เม้งสั่งด้วยนะครับ
นี่เลย ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราต้องติดสติกเกอร์ให้พี่เขาด้วย
นี่นะฮะ ครับผมไม่รู้จะติดตรงไหนเยอะไหม
นี่เลย เดี๋ยวต้องหา
<laughs> โอเคนะฮะประมาณนี้แล้วก็ให้ดูของคืนอีกนิดนึงครับเซลกี้ว่า
ได้เลยค่ะ
มีของอะไรที่คืนบ้างเพราะคันนี้ท้ายถึงจะห้อย
ทำไมถึงดูหนักใช่
ใช่ทำไมท้ายถึงดูห้อยๆหน่อยนะ อันนี้ครับ มีโช้คเดิมิ
ชุดโช้คเด ม
ทั้ง4ต้นคืนหมดนะฮะแล้วก็สปริงเดิม
ค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยคือหนักมาก
นี่คือชุดเบรกเดิมครับห่น้าและหลังนะอุปกรณ์ที่ถอดนะฮะ
ใช ค่ะ ค่ะ
หมดเลยทั้งหมดแล้วก็ปีกนกเดิมนะฮะขึ้นหมดเลย เดี๋ยวเราจะบอกครับว่าราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่สำหรับอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะคันนี้ลูกค้าเดินทางมาจองกับเราที่โชว์รูม ตามสัญญาค่ะ
เราต้อง
ลูกค้า ก็ให้เราไปส่งที่แม่สอดเช่นกัน
ไปไหนนะ ก็สลับกัน
สลับกัน
นะฮะ ลูกค้าจองโชว์รูมแล้วก็ไปส่งที่แม่สอดนะฮะคนละเที่ยวคนละเที่ยว
ใช่ คนละเที่ยว
คนละเที่ยวก็ คร่าวๆนะบอกสำนักแต่งก่อนฝาเนี่ยมอนซ่า
ค่ะ
นะ เบรกที่ไหนครับ
บอสเบรกค่ะ
ร้านบอสเบรกนะโค้ดเบรกซิ่งนะสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
แล้วก็จัดทรงที่
พี่เม้นโซล่าช่วงล่างซิ่ง
ช่วงล่างซิ่งแล้วก็มีท่อ
ท่อของพี่เม้งซัง
ของพี่เม้งสั่ง
โชว์เป็นของโปรเฟนเดอร์
โชคโปรเฟนเดอร์ ล้อเป็นของเวก
วัดบูธ ล้อเป็นล้อเวกแท้นะคะยางโตโย
ครับ
วัดบูธแท้ของพี่เม้งค่ะ
สวยไหมคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆครับสวยมากๆที่ไม่ได้ยุ่งกับห้องเครื่องนะทำแค่ภายนอกผมคิดว่าคันนี้ลงตัวมากๆ
สวยมากใช่ ค่ะ ออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
พร้อมหล่อ
เพราะว่าออปชั่นของเขามาเต็มแล้วด้วยของแต่งที่เป็นเฉพาะของเอก
ครับ ใช่ครับ
ของตัว RS อะ
เบรกเนี่ยแสนกว่าประมาณ160,000
ใช่แล้ว
นะ แล้วก็
แม็กยาง
อุปกรณ์อย่างอื่น
อีก 60,000 บวก
แม็กยาง 60,000 บวกนะฮะสองอย่างก็ตกไป200,000แล้วนะแม็กยางเบรกเนี่ย200,000 นิดๆติ
โชว์ก็ตีไป 40,000 กว่า 40,000 บวก
ไม่ โชคเนี่ย 60,000 รวมปีกนก
โชว์ 60,000 โอเค
รวมไอ้นี่รวมอะไรนะ ลูกหมากกันโคลงครับ
ปีกนกปาก องศาลูกหมากกันโคง
รวมทุกอย่าง งานคาร์บอนอีกประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะชุดพรมชุดนี้อีกคันนี้แต่งจริงๆประมาณ
ใช่
300,000 นะฮะ จบสวยมากๆนะครับ ใครที่เห็นคันนี้นะฮะแล้วถูกใจเราชอบนะอยากได้ step นี้ผมบอกเลยว่ามันโคตรจะลงตัวนะ120เบรกเต็มๆนะ405ข้างหน้า370สุดๆครับผมนะใครสนใจแบบนี้ทำไงครับเซลกี้
เข้าไปที่ลิงก์เพจเราได้เลยค่ะ
ลิงก์เพจเรา
ใช่แล้ว
นะเราจะมีลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใต้คลิปนี้เราก็จะมีเบอร์โทรเซลล์เสมแล้วก็มีลิงก์เพจ แล้วก็ ลิงก์ line
ค่ะ
ครับติดต่อแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นเราเข้ามาครับเพราะว่าคันนี้ลูกค้าซื้อสดเรายังไม่ได้ทำโปรโมชั่นนะ
เรายังไม่ได้
ถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้เดี๋ยวจัดให้ครับเพราะว่า ราคาของแต่งค่อนข้างสูงมากสำหรับคันนี้นะ
ใช่แล้ว
เจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
มีรถให้ชมตลอดแน่นอนนะเซลกี้นะ
ใช่แล้ว
ครับวันนี้เราทำไงไปก่อน
ไปก่อนค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ